สวัสดีครับ Hatchty Channel กลับมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่เหมือนเดิมนะ ก็นี่ชื่อคาเฟ่ว่า Bu•co•lic นะครับ หรือเรียกภาษาไทยคือบุคลิกนี่เอง ก็นี่ครับ ก็เดินเข้าไปนะครับบรรยากาศโดยรอบคือดีมากๆ แล้วก็ซื้อคูปองท่านละ ห้าสิบ บาทนะครับอ่าแต่คูปองเนี้ยคือสามารถนำไปเป็นส่วนลดของเครื่องดื่มหรืออาหารหรือเค้กหรือของเบเกอรี่หรืออะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เช่นสมมุติกาแฟแก้วละร้อยนะครับ ก็จะคือเป็นส่วนลด ห้าสิบ บาทครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ ก็มีทั้งกาแฟแล้วก็มีเค้กครับนี่ เค้กน่าทานมาก เออดูไป เป็นไง น่าทานไหมเพื่อนๆ แล้วจะบอกว่าอร่อยด้วยนะ นี่ก็เมนูน้ำเขานะครับ แล้วก็เป็นเมนูเบเกอรี่นะครับ แล้วก็มีอาหารทานเล่นเหมือนเดิมครับผม อ่า ผมก็ได้ทำการสั่งช็อกโกแลตเค้กไปนะครับ ก็มาดูกัน ก็เขาก็จะมีที่เรียกนะครับ อพอของได้แล้วก็นี่ครับเค้กครับ อร่อยอยู่นะ นี่กินให้ดูเลย อืม นี่อ้ำอืมรสชาติช็อกโกแลตดีมาก นุ่มๆครับ เค้กนุ่มมากเลย ดอกไม้นี่กินได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมไม่กินดีกว่า <laughs> เนาะอ่ะอ่ะไม่กินละกันอ่ะอ่ะเขี่ยออก <laughs> อ่ะงำอีกคำหนึ่งอืมอร่อยมากครับ อืมคราวนี้กินกับบลูเบอร์รี่นะครับ อืม อืม อร่อยครับผม เพื่อนหนูก็สั่งเป็นชาคาโมไมล์นะ ก็จะได้แบบหลับสบายเนาะ นี่ ปิ๊งปิ๊ง <laughs> นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นลาน outdoor นะครับ ก็ออกมาก็จะเจอธรรมชาตินะครับ นี่ในหน้าร้านเป็นอย่างนี้นะครับ วันที่ผมไปดีนะฝนไม่ตก แต่ไม่ร้อนเลยดีเลยเพื่อนๆ <laughs> เอออ่านี่บรรยากาศภายในร้านแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูหลังร้านนะครับ นี่ครับบรรยากาศหลังร้านคือดีมากวิวดีสุดๆไปเลยแล้วคือเมฆเยอะสวยถ่ายรูปสวยมากตรงเนี้ยอืมเนี่ยผมพาเดินชมรอบๆนะ ก็นี่ก็จะประมาณอย่างนี้เนาะเนี่ยวิวแบบวิวทิวเขาอะเออ แล้วก็ต้นไม้สีเขียวนะมีลำธารเล็กๆนะอืมลำธารเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นอีกมุมนึงนะครับเอาไว้นั่งถ่ายรูปเล่นนะครับ ก็สวยเหมือนกัน นี่แล้วมีน้องเต่าด้วย อืม สามารถให้อาหารได้นะ แล้วยังมีน้องกระต่ายด้วยกระต่ายตัวใหญ่น่ารักมากอูอยากจับอยากอุ้มเลยอ่ะอ่าวันนี้ก็หมดแล้วนะครับทริปเขาใหญ่ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ Hatchty Channel ฝากติดตามด้วยนะ ฝากกดรูปหัวใจด้วยเด้อ บ๊ายบาย